สวัสดีค่ะคินิตินะคะ วันนี้นะคะคินิติเนี่ยจะพามาชมเหรียญเก่าหายากอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พอดีว่าเฮียติเพิ่งได้เช่ามานะคะ กับเหรียญหลวงพ่อทองศุขนะคะ ออกวัดเพรียงนะคะ ปี 2498 นะคะ เนื้อทองแดงนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ มีเนื้อทองแดงกับเนื้อเงินนะคะ ซึ่งเนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะมีเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟกับเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ซึ่งทั้งสองเหรียญนี้นะคะ ที่เราพามาชมกันเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เขาจะเนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะเล่นหากันอยู่หลักหมื่นนะคะ ด้านหน้านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องจำพิมพ์นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะจำใบหน้าของหลวงพ่อต่างๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเทียบเลยด้านหน้าด้านหลังนะคะ เราก็ต้องจำพิมพ์ไว้นะคะ แล้วก็ชึบมาเจาะ detail แต่ละองค์ดีกว่านะคะ แต่ละเหรียญนะคะจำด้านหน้านะคะ ก็จำหน้าของหลวงพ่อไว้นะคะ หลวงพ่อทองศุขนะคะ แล้วก็ตามตัวหนังสือต่างๆนะคะ ตัวหนังสือเขาเนี่ยจะนูนขึ้นมาแล้วก็คมชัดเลยนะคะ จะเขียนว่าพระครูทองศุขนะคะ ด้านหน้า แล้วก็อินทาโชโตนะคะ แล้วก็ชืบด้านล่างจะเขียนว่าวัดตโนดหลวงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามพื้นของเหรียญนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวโฟกัส ตรงหน้าของหลวงพ่อนะคะ เราสังเกตเลยนะคะ ความคมชัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตา คิ้วจมูก ปาก ร่องแก้มต่างๆนะคะ คมชัดมากนะคะ ใบหูนะคะ แล้วก็ จุดสำคัญเลยนะคะ ก็คือตรงใต้ตาเนี่ยเขาจะมีเป็นเส้นนะคะ อันนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ตรงอีกเหรียญหนึ่งจะชัดกว่า ตรงใต้ตานะคะ ตรงใต้ตานะคะ ถ้าสังเกตนะคะ เป็นเส้นแบบเส้นคมๆที่ลงมาจาก ข้างล่างตาลงมาตรงใกล้ๆแถวแถวแก้มเลยนะคะ เราเห็นอยู่นะคะ ว่าเป็นทะแยงออกมาเลยนะคะ คมชัดนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะมาสังเกตที่ผิวของเหรียญนะคะ ผิวของเหรียญนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะสังเกตเลยจะเป็นเหมือนเม็ดเม็ดเม็ดนะคะ เม็ดเม็ดเม็ดคมๆนะคะ ตามพื้นผิวของเหรียญนะคะ แล้วก็ตามหน้าของหลวงพ่อก็มีเช่นกันนะคะ นี่ จะมีแล้วคิดลองเทียบ2เหรียญเนี่ยเขาจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ ก็อยู่ในบล็อกนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนประมาณว่า คือที่ป๊าเล่าให้ฟังนะคะว่าที่เขาบางคนเนี่ยนอกจากคือรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อทองศุขออกวัดเพรียงนะคะ เป็นสำหรับที่ระลึกนะคะ งานกฐินวัดเพรียงนะคะ ปี 2498 นะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยเขาอาจจะรู้จักกันหรือเรียกกันเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญเพรียงนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ผิวของเหรียญเนี่ยถ้าเราเห็นเลยนะคะ จะเป็นเหมือนแบบตัวเพรียงนะคะ ตัวเพรียงเนี่ยจะคล้ายๆแบบเหมือนพวกตามความเข้าใจของคินจะคล้ายๆแบบตัวหนอนนะคะ แล้วตามผิวที่เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยจะต้องคมนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเหรียญเพียงกันนะคะ ชึบ นี่อันนี้ป๊าเล่าให้ฟังนะคะ ก็ข้อมูลที่ป๊าเขาได้ยินมาและคินก็ได้ยินต่อจากป๊านะคะ ก็ท่านไหนมีเสริม point ไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ มาแชร์กันนะคะ แล้วก็ความคมชัดต่างๆนะคะ ตามขอบเหรียญนะคะ ขอบเหรียญต่างๆนะคะ เราก็สังเกตแล้วก็รูหูเจาะนะคะ รูหูเจาะนะคะ ด้านบนอย่างอันองค์เหรียญนี้เนี่ยเขามี มาพร้อมห่วงเดิมนะคะ มาพร้อมห่วงเดิมเลยนะคะ รูหูเจาะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วห่วงของ เรียกว่าหูเหรียญนะคะ หูเหรียญเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ชืบสังเกต เราก็สังเกตเอานะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นเขียนว่าที่ระลึกงานกฐินสามัคคีวัดเพลียงนั่นเองนะคะ ชื่อตัวหนังสือต่างๆคมชัดนะคะ คมเลยนะคะ แล้วก็นี่เห็นด้านหลังนะคะ เห็นชัดเลยนะคะ ว่าจะมีเป็นแบบเม็ดเม็ดเม็ดคมคมคมตามผิวเหรียญต่างๆนะคะ ชืบนี่ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราสังเกตรอบๆเหรียญก่อนนะคะ เม็ดคมๆเม็ดคมๆต่างๆนะคะ ตามผิวเหรียญเลย เดี๋ยวคินจะมีเทียบ2เหรียญให้ชมนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รูหูเจาะนะคะ จะปิ้นมาด้านหลังแบบนี้นะคะ รูหูเจาะเดี๋ยวคินเปิดอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ รูหูเจาะแล้วก็มีขอบข้างรอบๆรูหูนะคะ รอบๆนะคะ รอบๆหูเหรียญนะคะแล้วก็มีรอยปิ้นตามขอบเหรียญต่างๆนะคะ ที่ปิ้นมาด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะคะ ชืบนี่เลยนะคะแล้วก็จะเหมือนแบบเป็น คล้ายๆเป็นเหมือนแบบตะไบตะไบตามขอบเหรียญนะคะ อันนี้คินจะขอพูดในภาษาที่คินเข้าใจนะคะ แล้วก็เห็นนะคะ เราจะเห็นเส้นตรงขอบเหรียญนะคะ เห็นเส้นตรงขอบเหรียญนะคะ ที่จะมีเหมือนแบบเป็นเส้นขอบซ้อนขึ้นมาด้วยนะคะ ชึบชึบชึบเดี๋ยวน้อง มือชา มือชานะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็รอยปิ้นนะคะ รอยปิ้นขอบเหรียญ แล้วก็เส้นขอบเหรียญที่เป็นซ้อนๆขึ้นมา จนไปถึงตรงสุดตรงนี้เลย ตรงรูหูเจาะนะคะ แล้วก็ตาม เม็ดต่างๆ ที่ตามผิวเหรียญ แล้วก็ตามตัวหนังสือต้องคมชัดนะคะ จะเขียนพ.ศ. 2498 นะคะ เดี๋ยวคินให้เทียบเลยนะคะ เรามาเทียบกันนะคะ 2 เหรียญ ชึบชึบชึบ 2 เหรียญนะคะ ก็เดี๋ยวมา detail อีกเหรียญหนึ่งก่อนนะคะ ก็อีกเหรียญหนึ่งนะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เป็นทองแดง เนื้อทองแดงรมดำเหมือนกันนะคะ ตัวหนังสือต่างๆ คมชัดนะคะ ตัวหนังสือคมชัดนะคะ ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็เราจะเห็นเลยที่เหมือนเป็นแบบตัวเพียงนะคะ ตามผิวของเหรียญนะคะ เดี๋ยวคินเทียบให้เห็นเลย ให้เห็นชัดๆว่าเป็นเหมือนกันทั้ง2เหรียญนะคะ โชคดีมากเลยนะคะ ที่เฮียติได้เช่า2เหรียญพร้อมกันนะคะ เราก็เลยได้มาเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดๆ นี่นะคะ จุดนี้นะคะ เราสังเกตตามจุดตรงนี้นี่นะคะ นี่อันนี้เหรียญที่1นะคะ ตำแหน่งต่างๆนะคะ ตรงนี้ตรงด้านซ้ายของเหรียญด้านซ้ายของเรานะคะ แล้วเราก็มาดูเหรียญที่2นะคะ ก็เป็นเหมือนกัน นี่เลยนะคะ เหมือนกันทั้งสองเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเพรียง ขออนุญาตเรียกเป็นเพรียง <laughs> เพราะว่าเข้าใจเป็นภาษานั้นเป็นหรือเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งสองเหรียญ ตำแหน่งเดียวกันเลย นะคะ ชึบให้น้องโฟกัสแป๊บหนึ่ง อ้าวน้องเบลอเลย นี่โอเค เห็นชัดเจน นี่นะคะจะเห็นตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราก็ดูนะคะ อันนี้เป็นเหรียญที่2ด้านหลังนะคะ อย่างที่คินบอกเมื่อกี้นะคะ ให้เราสังเกตพวกรอยปิ้นต่างๆนะคะ ตามหูนะคะ ตามหูเหรียญแล้วก็ตามขอบเหรียญนะคะ จะเหมือนมีรอยแบบตะไบตะไบ แล้วก็มีรอยปิ้นมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองเหรียญเป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเส้นนะคะ เห็นไหมคะ เส้นขอบด้านในนะคะ เส้นขอบด้านใน อันนี้ก็มีเหมือนกัน ชื้อไปจดตรงหูเหรียญเลย นะคะ แล้วก็ ตัวเพรียงนะคะ เพรียงที่ตามพื้นผิวเหรียญต่างๆ คมชัดนะคะ นี่ ดีเลย มองเห็นชัดเจน เราเทียบกันทั้งสองเหรียญชัดเจนเลยนะคะ นี่นะคะ เส้นที่เราพูดถึงตอนเหรียญแรก แล้วก็อันนี้เส้นที่เหรียญที่2ก็มีเหมือนกันทั้งสองเหรียญ นะคะ ชึบ นี่เลย แล้วก็เพรียงแบบตัวจุดๆๆเม็ดๆที่ด้านหลัง ก็มีทั้งสองเหรียญเลยนะคะ เหมือนกัน โพสิชันเดียวกันนะคะ แล้วก็รูเจาะปิ้น ความปิ้นหูขอบหูขอบเหรียญต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็มาดูที่ ขอบตัดนะคะ ขอบตัดนะคะ ขอบตัดห่าง นี่นะคะ ขอบตัดห่างนะคะ ห่างๆเลยหยาบๆนะคะ ชึบ เดี๋ยวเราเทียบ อันนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ จะพยายามน้องเห็นไหมนี่ นี่นะคะ ขอบตัดทั้งสองเหรียญนะคะ เทียบกัน เอ้ย เดี๋ยวคินเอาอันนี้มาไว้เป็นแบ็คกราวด์ น่าจะพอได้อยู่ใช่ไหมคะ นี่นะคะ ขอบตัดทั้งสองเหรียญนะคะ ขอบตัดข้างนะคะ เอ๊ะ น้องโฟกัสไหมนี่ โอเค ช้าหน่อยนะคะ พอดีว่าอยากให้โฟกัสได้จริงๆ แต่ว่า มันจะค่อนข้างยากหน่อยนะคะ ขอบตัดทั้งสองเหรียญ เดี๋ยวคินพยายามทำให้น้องสามารถ โอ้ นี่ไงได้แล้วนะคะ ขอบตัดทั้งสองเหรียญนะคะ แล้วก็มาเทียบกันเลยให้เห็นจัดๆนะคะ ก็ต้องตรงกันนะคะ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แสงจะค่อนข้างสะท้อนหน่อย นี่ด้านล่างนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นด้านขวาของมือเรานะคะ หรือด้านซ้ายของเหรียญนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็น ด้านซ้ายของเรานะคะ ชึบ นี่ค่ะทั้งสองเหรียญเราจะเห็นเป็นแบบ ขอบตัดแบบลางเลือนลางนิดนึงนะคะสำหรับสองเหรียญนี้ ชึบ นี่เพราะว่าน้องแสงสะท้อนไปอีกขั้นหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะถ่ายรูปเพิ่มเติมลงเพจไว้นะคะ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นเป็นเหรียญเก่าที่ค่อนข้างหายากนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณอาที่มาแบ่งปันให้ป้าด้วยนะคะป้าตีบางปูนะคะ เราก็เลยได้มาทำคลิปกันนะคะ ก็ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่ามีเหรียญหลวงพ่อทองศุขออกวัดเพรียงนะคะ หรือเหรียญหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวงรุ่นอื่นๆ ก็ตามนะคะคินฐิติน่ะยินดีรับเช่านะคะ ส่งรูปภาพมาได้เลยนะคะ ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำนะคะคินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านไหนมี point ไหนอยากเสริมนะคะ ในการพิจารณาดูรุ่นนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ หรือว่าอยากชมรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวคินฐิติเนี่ยถ้าที่ร้านมีเนี่ยเดี๋ยวคินจะยืมไม่เฮียตีก็เฮียคัง หรือไม่ก็ของคินเองมาให้ชมกันนะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ